อยน้ำได้ยังลอยน้ำอยู่ดิ
โอ้ เออพี่หลิวได้ปลายนะครับ
เหยื่ออะไรพี่น้องเลย
พี่หลิวเราดูเราดูเรามันเลยครับพี่น้องผู้ใดได้เราเป็นลูกเป็นเมียเนี่ยไม่เป็นธรรมดาเด้
โอ้
บืดอยู่อึดกิน
โอ้ยดูกินพี่น้องเอ้ยบ่ตายหรอกคนลุ่มน้ำโขงนี่
โอ้เลย โอ้ได้อีกแล้วปลายังกันพี่หลิว ขาว
ปลาขาวครับนี่ ยัดใส่กระเป๋าไว้
อืม
โอ้โหไอ้ปลาเหี้ย
เอาแตะปลาดิ
ปลา มองมองโซทิมแล้วครับมองโซทิม โอ้ยอะไร พุ่นเต็มไว้อยู่พุ่น
มองหาคนซื้อเลย
โอ้เจ
ให้มันคุ้มค่ามองเด้อ
โอ้
โอ
อะไร
้
พี่น้องเลย ปลาอย่างเมื่อไหร่ครับแก โอ้ใจนี่ไปบ่ยามบ่ได้บ่
โอ้มันถึงปลาเจ้าเห็นมั้งคุณนะมองมันดิ้น
ตามไปเลย
รอดังไป
โอ้ยพ่ออีแม่ อ่าใส่ตรงนี้มันต้องใส่กลางๆเพื่อมี
อืม
ดี
ใส่กลางบ่ได้ดอก
เป็นยัง
มองน้อยนะ
โอ้ย
ลูกเจ้านักบอ ไปหาซ้ำนี่แหละ
โอ้มันขี้เหงื่อไหลเนาะ
นี่อะไรที่นี่อะไร
เอาแต่ปลาอีดีตัวนี้ คุณน่ะคุณน่ะลูกปลาไม่ถือ
เออ
เห็นเห็นเมื่อกูกูบ่กล้ายามให้ดอก
โอ้สิปลาตัวนี้ตัวนี้
พูดนะดูว่า
โอ้ปลาน่ะปลา
อืมจริง
ปลาก็ขี้เหนียวมันมาน้ำกัน
โอ้
ไปทอดแรงละนี่
หุ่งก็มีด้วยครับพี่น้อง <laughs> ตำบักหุ่งปิ้งปลา
ปลาคุ้งเขาปลูกเลยครับ แล้วเอาเมื่อกินอยู่ผมมีอะไรปลูกไว้ครับพูดดิ ไงกันเนาะ ปลาคุ้งมากคนนั้นไม่ได้ ปลาคุ้งก็กินปลาคุ้งกะ อยากกินปลาครับมาใส่
เออ
พอดีทอดปลาก็ตำมาหุ้ง
เอออยากกินได้ปลาคุ้งเลยครับพี่น้องฮะตำหูปลาคุ้งผมปลูกไว้นะครับ
ตำบักหุ่งกับปลาพอดี อืมหุ่งเพิ่นปลูกไว้แล้วครับนี่ ของของพี่หลิวเพิ่นครับผม
โอ้ทำมาหากินคน
พี่หลิวเพิ่นเป็นคนใจดีครับใครอยากได้มาเอาไปกินรถแล้วว่า
ครับ มาหาเลยครับใครสนใจมาหาผมเด้อ
มาหาแล้วครับผม
งามนี่ทำไมงามหนาวก็จะพาก้านหนูก้านเขียด
ครับ
อยู่อันนี้ออกเลยนะ อยู่มันไปพุ่นนี่
เออไหน
นี่แหละเหยื่อนี่
อืม
โอ้กูจะเป็นมือขีด
โอ้พอให้ยามมือซื้อดอก
สุดไซกิ
นั่นนะรักกันนะ
โอ้
โอ้มันโอ้ย ที่นาทึบเท่า
เออมันอยู่แต่หันซื้อนี่มันไปนี่กระบวนนั่นแหละอัน
โอ้บะฮงบะฮงพี่น้องต้นบะฮงเด้อ
เออเห็นหมูหุ้งบ่ครับมัน
น้ำขึ้นไหล
น้ำขึ้นหลาย
พี่น้องเอ้ย พูดน่ะเต็มเลย ทิพย์โตแล้วนี่ เหยื่อ
เหงื่อไหล
ที่เหยื่ออะไร
โอ้ได้อีกแล้วตัวหัน
แม่ ถ้าใครขี้เหงื่อไหลก่อน
นี่ปลานะ
ก่อนซะเนาะอันนี้ค่อยเอาเป้ามาใส่ไป
อืม
ขอญาติคนมาใส่ก่อน <laughs> ปล่อยใส่ไว้มือเศร้านี่
สุดนี่บ่
นี่ดิว่าต่อนี่
อืม
เดี๋ยว
จะได้บะฮงมาต่ำอยู่ปลูกไว้กัน
เดี๋ยวมองหาเส้นมาใส่อยู่ข้างนอก
ปลากันปลาก็มีปิ้งบะหุ่งก็มีตำ
เอาบอกบะฮงปลูกไว้ดินี่ มาหน่อยนี่
สวัสดีครับพี่น้องโอ้โอเคครับผมพี่น้องจบไปสำนีนะครับผม
ไปนี่อ่อนนี่ก็ได้อยู่นี่เนี่ย
แม่ง